สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 5 เรื่องภิกษุชื่อว่าจูฬกสารี ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 17 เริ่มตั้งแต่สัทธาภิกขเว อหิริโกนามะ เป็นต้นไป สัทธาอันว่าพระศาสดา วัตวา ตรัสแล้วว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุคโลนามะ ขึ้นปุคโลมานะครับ ชื่ออันว่าบุคคล อหิริโก ผู้ไม่มีความละอาย ปคับโพ เป็นผู้คะนอง กากะสถิโส เป็นผู้เช่นกับด้วยกา หุตวา เป็น ทัตตวา ตั้งอยู่แล้ว อเนสนายะ ในการแสวงหาอันไม่สมควร เอกวิสติวิทายะ อันมีอย่าง 21 ชีวติ ย่อมเป็นอยู่ สุขัง สบาย ปณะ ส่วนว่า ปุคโล ขึ้นมา อันว่าบุคคล หิโรตตัปปสัมปันโน ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยหิริและโอตตัปปะ ชีวติ ย่อมเป็นอยู่ ทุกขัง ลำบาก อิติ ดังนี้ อภาสิ ได้ตรัสแล้ว อิมาคาถา ซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ ว่า อันว่าอัน ปุคเลนะ ขึ้นมา อันบุคคล อหิริเกนะ ผู้ไม่มีความละอาย กากะสูเรนะ ผู้กล้าเพียงดังกา ทังสินา ผู้กำจัดโดยปกติ ปักขันทินา ผู้แล่นไปโดยปกติ ปคับเพนะ ผู้คะนอง สังกิลิเถนะ ผู้เศร้าหมองพร้อมแล้ว ชีวิตัง เป็นอยู่ สุชีวัง เป็นความเป็นอยู่สบาย โหติ ขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น จะส่วนว่า อันว่าอัน ปุคเลนะ ขึ้นมา อันบุคคล หิริมตา ผู้มีความละอาย สุจิขเวสินา ผู้แสวงหาซึ่งกรรมอันสะอาดโดยปกติ นิจจัง เนืองนิจ อลีเนนาปคัพเพนะ ตัดบทเป็นอลีเนนะบวกอปะคัพเพนะ อลีเนนะ ผู้ไม่หดหู่ อปคัพเพนะ ผู้ไม่คะนอง สุทธาชีเวนะ ผู้มีอาชีพอันหมดจดแล้ว ปัสสตา ผู้เห็นอยู่ ชีวิตัง ขึ้นมา เป็นอยู่ ทุชชีวัง เป็นความเป็นอยู่ลำบาก โหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ อัตโถ ขึ้นมา อันว่าอัตว่า ชินนะหิโรตตัปปะเกนะ ผู้มีหิริและโอตตัปปะอันตัดขาดแล้ว อิติ ดังนี้ ตัตถะโยกปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า อหิริเกนะ อิติ ดังนี้ อัตโถ ขึ้นมา อันว่าอธิบายว่า หิ ก็ปุคเลนะขึ้นมา อันบุคคล เอวรูเปนะ ผู้มีอย่างนี้เป็นรูป สักกา อาจ เพื่ออัน วัตวา กล่าวแล้ว อิทถิงขึ้นมา กะหญิง อมาตรัง ผู้ไม่ใช่มารดา เอวะ นั่นเทียว ว่า มาตา อันว่ามารดา เม ของเรา อิติ ดังนี้ ปุริเสสุขึ้นมา กะชายทั้งหลาย อปิตาทโย มีชายผู้ไม่ใช่บิดาเป็นต้น เอวะ นั่นเทียว นเยนะ โดยใน มีคำว่า ปิตา อันว่าบิดา เม ของเรา อิติ อาทินา ดังนี้เป็นต้น ปฏิฏฐายะ ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว อเนสนายะ ในการแสวงหาอันไม่สมควร เอกวีสติวิทายะ อันมีอย่าง 21 ชีวิตุง เป็นอยู่ สุเขนะ ตามสบาย อิติ ดังนี้ อัตโถขึ้นมา อันว่าอัตว่า สูระกากะสถิเสนะ ผู้เช่นกับด้วยกาตัวกล้า อิติ ดังนี้ ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า กากะสูเรนะ อิติ ดังนี้ อัตโถ อัตโถตัวนี้เข้ายาวนะครับ นี่ครับ ต้องเปิดมาหน้าหลังยาวสักหน่อยครับ อัตโถ อันว่าอธิบายว่า หิ เหมือนอย่างว่า สูระกาโก อันว่ากาตัวกล้า คันหิตุกาโม ตัวต้องการเพื่ออันคาบเอาโภชนานิโยกขึ้นมาซึ่งโภชนะทั้งหลายยาคุอาทีนิมีข้าวต้มเป็นต้นกุละคะเรสุในเรือนแห่งตระกูลทั้งหลายนิสีทิตวาจับแล้วภาเคสุโยกขึ้นมาในส่วนทั้งหลายพิติอาทีสุมีฝาเป็นต้นยัตตวารู้แล้วโอโลกนะภาวังซึ่งความเป็นคืออันแลดูอัตโนซึ่งตนอโนโลเกนโตวิยะจะขึ้นจะมาด้วยนะครับเป็นราวกับว่าไม่แลดูอยู่ด้วยอัญญาวิหิตโกวิยะจะขึ้นจะมาด้วยเป็นราวกับว่ามีใจส่งไปในที่อื่นด้วยนิทายันโตวิยะจะเป็นราวกับว่าประพฤติหลับอยู่ด้วยหุตตวาเป็นสัลลักเขตวากำหนดแล้วปมาทังซึ่งความพลั้งเผลอมนุษย์สานังแห่งมนุษย์ทั้งหลายอนุปติตวาโผล่ลงแล้วมนุษย์เสสุโยกขึ้นมาครั้นเมื่อมนุษย์ทั้งหลายวทันเตสุกล่าวอยู่ว่าสุสุอิติดังนี้เอวะนั่นเทียวคเหตวาคาบเอาแล้วโภชนังโยกขึ้นมาซึ่งโภชนะมุขปุรังอันยังปากให้เต็มภาชนะโตจากภาชนะปลายติย่อมบินหนีไปยะถาฉันใดอหิริกะปุคโลปิแม้นว่าบุคคลผู้ไม่มีความละอายปวิสิตวาเข้าไปแล้วคามังสู่บ้านสัตทิง กับภิกขูหิด้วยภิกษุทั้งหลายววัฏเปติย่อมกำหนดฐานานิโยกขึ้นมาซึ่งที่ทั้งหลายยาคุพัตตัดฐานาทีนี้มีที่แห่งข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายจริตวาเที่ยวไปแล้วปินทายะเพื่อบิณฑบาตตัตถะโยคคาเมในบ้านนั้นอาทายะถือเอาโภชนังขึ้นมาซึ่งโภชนะยาปนะมัตตังสักว่าเป็นเครื่องยังอัตภาพให้เป็นไปคันตวาไปแล้วอาสนะสาลังสู่โรงเป็นที่ฉันปัจเจเวกขันตาพิจารณาอยู่ปิวิตวาดื่มแล้วยาคุงซึ่งข้าวต้มมนสิกโรนตากระทำไว้ในใจอยู่กัมมัฏฐานังซึ่งกรรมฐานสัจชายันติย่อมสาธยายสัมมัชชันติย่อมกวาดอาสนะสาลังซึ่งโรงเป็นที่ฉันปณะส่วนว่าอายังโยกอหิริกะปุคโลอันว่าบุคคลผู้ไม่มีความละอายนี้อกัตตวาไม่กระทำแล้วกินจิกินจิโยกกิจจังขึ้นมาซึ่งกิจอะไรอะไรคามาภิมุโข วะเป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อบ้านเจียวโหติย่อมเป็นโสโยกอหิริกะปุคโลอันว่าบุคคลผู้ไม่มีความละอายนั้นปิแม้ภิกขุหิโยกขึ้นมาอันภิกษุทั้งหลายวัตวาขึ้นมาเปิดเลขในกล่าวแล้วว่าตุมเหขึ้นมาอันว่าท่านทั้งหลายปัสสถะจงดูอิมังโยกปุคลังซึ่งบุคคลนี้อิติดังนี้โอโลกิยะมาโนแลดูอยู่อโนโลเกนโตวิยะเป็นราวกับว่าไม่แลดูอยู่อัญญาวิหิโตวิยะเป็นราวกับว่ามีใจส่งไปในที่อื่นนิทายันโตวิยะเป็นราวกับว่าประพฤติหลับอยู่ปฏิมุนจันโตวิยะเป็นราวกับว่ากลัดอยู่คันธิกังซึ่งลูกดุมสังวิทหันโตวิยะเป็นราวกับว่าจัดแจงอยู่จีวรังซึ่งจีวรหุตวาเป็นวทันโตกล่าวอยู่ว่ากัมมังอันว่าการงานอสุกังนามะชื่อโน้นเมของเราอัตถิมีอยู่อิติดังนี้อุทายะลุกขึ้นแล้วอาสนาจากอาสนะปวิสิตวาเข้าไปแล้วคามังสู่บ้านอุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วเคเหสุในเรือนทั้งหลายววัฏฐาปิเตสุอันอันตนกำหนดแล้วปาโตวะในเวลาเช้าหนาเคหังซึ่งเรือนอัญญตรังหลังใดหลังหนึ่งคระมานุสเกสุครั้นเมื่อประชุมแห่งมนุษย์ในเรือนทั้งหลายปิทายะปิดแล้วกวาตังซึ่งบานประตูโถกังหน่อยหนึ่งนิสีทิตวากันตันเตสุปิแปลพร้อมกันนะครับแม้นั่งกรออยู่ทวาเรใกล้ประตูปนาเมตวาผลักแล้วกวาตังซึ่งบานประตูหัตเถนะด้วยมือเอเกนะข้างหนึ่งปวิสติย่อมเข้าไป อันโตในภายในอัฏฐะตัวนี้นะครับยังอยู่ในเลขในก็ให้ขึ้นภาเวสันเตมาด้วยอัฏฐภาเวสันเตครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่มนุษย์สาขึ้นมาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายอากามกาปิแม้ผู้ไม่ปรารถนาทิศวาเห็นแล้วนางโยกอหิริกะปุคลังซึ่งบุคคลผู้ไม่มีความละอายนั้นตังอหิริกะปุคลังโยกขึ้นมายังบุคคลผู้ไม่มีความละอายนั้นนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วอาสเนบนอาสนะโภชเนสุโยกขึ้นมาในโภชนะทั้งหลายยาคุอาทีสุมีข้าวต้มเป็นต้นหนายังโยกโภชนังอันว่าโภชนะใด อัตถิมีอยู่เทนติย่อมถวายตังโยกโภชนังซึ่งโภชนะนั้นโสโยกอหิริกะปุคโลอันว่าบุคคลผู้ไม่มีความละอายนั้นพุนชิตวาบริโภคแล้วยาวะทัตถังตามความต้องการอาทายะถือเอาแล้วอวะเสสังซึ่งโภชนะอันเหลือลงปัตเตนะด้วยบาทปักกมติย่อมหลีกไปเอวังฉันนั้นเอวะ นั่นเทียวเอวังอยู่ด้านหน้านะครับอายังโยกปุคโล อันว่าบุคคลนี้กากะสูโรนามะ ชื่อว่าเป็นผู้กล้าเพียงดังกาโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอันว่าอันอหิริเกนะอันบุคคลผู้ไม่มีความละอายเอวรูเปนะผู้มีอย่างนี้เป็นรูปชีวิตังขึ้นมาเป็นอยู่สุชีวังเป็นความเป็นอยู่สบายโหติขึ้นมากุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอัตว่าทังสินาชื่อว่าผู้กำจัดโดยปกติเพราะความเป็นคืออันมนุษย์เสสุโยกขึ้นมาครั้นเมื่อมนุษย์ทั้งหลายวทันเตสุกล่าวอยู่วจนานิขึ้นมาซึ่งคำทั้งหลายมีคำว่าอสุกัตเถโรนามะชื่ออันว่าพระเถระโน้นอัปปิโฉ เป็นผู้มีความปรารถนาน้อยโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติอาทีนิดังนี้เป็นต้นคุณทังสนะตายะกำจัดซึ่งคุณปเรสังโยกชนานังของชนทั้งหลายเหล่าอื่นวัจเนนะด้วยคำว่าปณะก็ไม่ยังปิแม้นว่าเราทั้งหลายอัปปิจฉาเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยอัมหะขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นณหามิได้กิงหรืออิติอาทินาดังนี้เป็นต้นอิติดังนี้ปทัสสะขึ้นมาแห่งบทว่าทังสินาอิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอธิบายว่าก็มนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายสุตตวาฟังแล้ววจนังซึ่งคำปุคลสะโยกขึ้นมาของบุคคลตถารูปัสสะผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปมัญญมานาสำคัญอยู่ว่าปุคโลขึ้นมาอันว่าบุคคลอายังปิแม้นี้อัปปิชตาธิคุณยุตโตเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยคุณมีความเป็นแห่งบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อยเป็นต้นโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้มันยันติย่อมสำคัญวัตถุงขึ้นมาซึ่งวัตถุทาตับพังอันตนพึงให้ปณะก็โส โยปุคโล อันว่าบุคคลนั้นอสักโกนโต ไม่อาจอยู่ เพื่ออันจิตตังยังจิตวินยุปุริสานังของบุรุษผู้รู้แจ้งทั้งหลายอาราเทตุงให้ยินดียิ่งปริหายติย่อมเสื่อมรอบลาภาจากลาภตัมหาปิแม้นั้นปัฏฐายะจำเดิมตะโตโยกกาลโตแต่การนั้นปุคโลอันว่าบุคคลทังสีผู้กำจัดโดยปกติลาพังยังลาภอัตโนปิแม้ของตนปรัสสปิแม้ของบุคคลอื่นนาเสติย่อมให้ชิบหายเอวะนั่นเทียวเอวังด้วยประการฉนี้อิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอาจว่าปักขันธจารินาผู้ประพฤติแล่นไปโดยปกติคือว่าขายออกมานะครับทัดเสนเตนะผู้แสดงอยู่กิจจานิซึ่งกิจทั้งหลายปเรสังโยกชนานังของชนทั้งหลายเหล่าอื่นกัตตวาขึ้นมากระทำกิจจานิวิยะให้เป็นเราว่ากล่าวว่ากิจอัตโนของตนอิติดังนี้ปทัสสะขึ้นมาแห่งบทว่าปักขันทินาอิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอธิบายว่าภิกขูสุครั้นเมื่อภิกษุทั้งหลายกัตตวากระทำแล้ววัดตังซึ่งวัดฐาเนสุโยกขึ้นมาในที่ทั้งหลายเจติยังคนาทีสุมีลานแห่งพระเจดีย์เป็นต้นนิสีทิตวานั่งแล้วโถกังหน่อยหนึ่งกัมมัฏฐานะมนสิกาเรนะด้วยอันกระทำไว้ในใจซึ่งกรรมฐานอุฏฐายะลุกขึ้นแล้วปวิสันเตสุเข้าไปอยู่คามังสู่บ้านปินทายะเพื่อบิณฑะปาโตวะในเวลาเช้าเทียวโสปุคโลขึ้นมา อันว่าบุคคลนั้นโทวิตวาล้างแล้วมุขังซึ่งหน้ามันเทตวาประดับแล้วอัตภาวังซึ่งอัตภาพกิจเจหิโยกขึ้นมาด้วยกิจทั้งหลายปันดุกาสาวะปารุปนะอักขิอัญชนะสีสมัคคนาทีหิมีอันห่มซึ่งผ้ากาสาวะสีเหลืองและอันหยอดซึ่งในตาและอันทาซึ่งศีรษะเป็นต้นสัมมัชชันโตวิยะเป็นราวกับว่ากวาดอยู่หุตวาขึ้นมา เป็นทัตตวาให้แล้วสัมมัชนีปหาเรซึ่งอันประหารด้วยไม้กวาดทั้งหลายทเว 2 ตโย 3 ทวาระโกฏกาภิมุขโข เป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อซุ้มแห่งประตู โหติ ย่อมเป็น จบการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 5 แต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดหนังสือทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่าน จงเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ